สวัสดีค่ะ วันนี้ได้พิสูจน์แล้วนะคะ ชัดเจน ชัดมาก จากที่ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันทุกครั้งในการทำงานนะคะ ถ้าเราไม่เอาชีวิตเราเป็นการเดิมพัน มันจะไม่ได้เนื้อหา แล้วก็เป็นจริง มีใครหลงกลมารไหมคะ เข้าใจไหมคะ เมื่อผู้ปฏิบัตินะคะ นี่คือจะแจ้งผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติถึงขั้นนิพพาน ก็พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้แต่ท่านพบพ่อของท่านระหว่างทาง ท่านจงอย่าเชื่อว่านั่นคือพ่อของท่าน วันนี้ชัดนะคะ เนื่องจากลังเลและสงสัยมาหลายวัน ว่าภาพที่ปรากฏคือใครนะคะ ภาพที่ปรากฏทั้งหมดที่เห็นคือใคร วันนี้ทุ่มเทให้กับงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มากถึงมากที่สุด ทำให้จิตใจเราอะมีแต่พระองค์ อยากให้งานของพระองค์สำเร็จลุล่วงได้ดี วันวันหนึ่งก็คิดแต่จะทำงานตรงนี้ให้เสร็จ จนลืมกำหนดจิต พลาดสนิท แต่ยังมีไหวพริบอยู่ว่า คนที่ปรากฏเบื้องหน้า มันคือพญามารปลอมตัวมา แสดงเป็นพ่อ มันแสดงเป็นพ่อรอเก้าที่เรารักนะคะ นี่คือพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า แม้เจอพ่อของท่านระหว่างทาง ก็จงอย่าเชื่อว่าเป็นพ่อของท่าน จนกว่าจะได้พิสูจน์ และวันนี้พิสูจน์ซ้ำซาก มันคือพญามารที่แปลงร่างมา หมายจะเอาชีวิตพระพุทธเจ้าที่กำลังใกล้จะตรัสรู้ของจริงเลยนะคะ ที่ผ่านมา ก็คิดแล้วก็ลังเลว่าใช่พญามารไหม วันนี้ชัดนะคะ สวดมนต์มันก็ตบกระเด็น มันก็กดไม่ให้สวดนะคะ มันก็แซงทำเป็นพูดดีกับเรา พอเราคุยดีกับเขา เขาก็ร้องไห้ เขาโดนกักขังค่ะ เขาโดนพญามารกักขังดวงจิตดวงหนึ่ง ดวงจิตดวงหนึ่งซึ่งเป็นดวงจิตน่าจะเป็นของเราเนี่ย ถูกพญามารปิดไว้ เหมือนถ้าลงอยู่ในถ้ำเนี่ยพญามารมันก็จะเลื่อนก้อนหินปิด ทำให้วิญญาณเนี่ยออกมาไม่ได้ วิญญาณก็จะร้องเมื่อเวลาใครสื่อได้คุยได้ จะน้ำตาไหลจะร้องอยากออกมาช่วยเรา เมื่อเราช่วยพญามารไม่พอใจ มันก็ตบเรากลิ้งไปกลิ้งมาเรานั่งสมาธิเนี่ยมันตบเรานะ เราจับมันได้แล้วว่าทำไมเรากระเด็นไปกระเด็นมา รักนี้มีกรรม รักนี้ต้องทดแทน ชีวิตเท่านั้นมันบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏว่านี่คือพ่อ พ่อหลวง เพราะคนที่เรารักมากคือพ่อหลวงมันจะแปลงร่าง เหมือนพระเวสสันดร ใกล้จะบรรลุ ไม่รอดค่ะ มันแปลงร่าง เรารู้ทันมันไหม นี่คือบรรพบุรุษสอนเราไว้ก็คือรุ่นพระเวสสันดรตั้งแต่ เตชะสุนิมะภูจนาวิเตมีใบไล่มาถึงพระเวสสันดรชาดกเขาว่าเป็นพระชาติสุดท้าย แล้วจริงๆด้วยชาติสุดท้ายแล้วก็ ท่านได้ลงไปอยู่ตรงที่ คิดไม่ถึงนะคะ จนท่านขึ้นมาให้ช่วย รับรู้รับทราบนะคะ ในที่สุดวันนี้แจ้งแก่ใจแล้วว่า คนที่มาหาเรา บอกว่า รักเราคนเดียวรักที่สุด ยอดดวงใจ พญามาร มันจำคำพูดของพ่อ นะคะมันจำคำพูดของพ่อเรา แล้วมันก็แปลงร่างแล้วมันก็เอามาพูด เหมือนในหนังไหมคะ โคตรเหมือนเลยค่ะ แล้ววันนี้มันก็ดูดดวงจิตเรากะจะให้เรา ไปกับมัน แต่ เรายังอยู่และจะอยู่อีกนานโชคดีมีความสุขคิดได้คิดไว้ได้กำไรชีวิต เมื่อพบพ่อเรา ระหว่างทางจงอย่าเชื่อว่านั่นคือพ่อเราโชคดีสวัสดีอีกครั้ง สวัสดีค่ะ